สวัสดีครับก็มาพบกับช่องทโรกราฟสำหรับ Kamen Rider Outsiders ตอนที่ 2 ก็ได้เริ่มทำการสตรีมมิ่งกันไปแล้ว ในช่วงท้ายก็มีตัวอย่างของตอนที่ 3 ที่มาในชื่อว่าการต่อสู้กลับคืน และการกำเนิดของเซน ตัวอย่างก็จะเริ่มขึ้นที่ Foundation X เอโคและโจเซฟกำลังคืนชีพให้กับ Outsiders คนใหม่ ต่อจากเดซัสก็คือ Gold Drive แต่ว่าสีของเขาไม่ใช่สีทอง แต่กลับเป็นสีทองแดง และเรื่องราวที่ต่อเนื่องจากตอนที่ 2 นิโกะที่ได้มาพบกับโฮโรบิ สถานที่ที่นิโกะกำลังไปอยู่ก็คือ สถาบันวิจัยประวัติศาสตร์ของมนุษย์ หรือบอร์ดทาจิบาน่าซาคุยะ ได้กล่าวต้อนรับนิโกะและเข็มขัดที่เขาแสดงออกมาก็คือเซนไดรเวอร์ตัวละครใหม่ในตอนนี้ก็คือ BRONZE DRIVE ที่จะให้เสียงโดยคุณมาซาคาสึโมริตะ เช่นเดียวกับ Gold Drive ก็เรียกได้ว่าชุดของ Kamen Rider Drive ก็มีครบทั้ง 3 สี สีทอง สีเงิน แล้วก็สีทองแดงแล้วนะครับ ถ้ารวมกับแบบอื่นๆด้วย ก็แทบจะตั้งเป็นทีมเซนไตกันได้เลย อีกหนึ่งตัวละครที่กลับมาก็คือทาจิบาน่าซาคุยะ ที่ยังคงรับบทโดยคุณโคเซอามาโนะคราวนี้เราจะได้เห็นเขาแปลงร่างเป็นคาเมเดอร์แกเรนกันหรือเปล่า ส่วนอีกหนึ่งตัวละครที่ก็ยังไม่เปิดเผยกันสักทีกับคาเมเดอร์เซนที่ภาพตัวอย่างก็เริ่มแง้มๆ driver ของเขาออกมากันแล้ว ดูทรงมีความคล้ายกับเทาซันไดรเวอร์แต่ด้านข้างจะเป็นคันชัก ส่วน key ก็แน่นอนว่าย้อมของเทาเซอร์มา ถ้าซูมดูรูปกันใกล้ๆ ก็ทำให้เราพอจะเห็นหน้าตาของ Kamen Rider Zen กันนะครับ Kamen Rider Outsiders ตอนที่ 3 ก็จะเริ่มสตรีมมิ่งผ่านทางแอป TTFC ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ เรียกว่าแต่ละตอนก็ห่างกันประมาณ 3 เดือน แล้วแบบนี้จะใช้เวลาอีกกี่ตอนถึงจะจบนะครับ มาในส่วนของของเล่นกันบ้าง กับไอเทมของ Kamen Rider Desast DX Kokuran Kenshikoku Emblem and Kaikotsu Ninjaden Wonder Ride Book ในชุดนี้ก็จะมีแค่ Emblem นะครับ ไม่ได้มีดาบมาด้วย ซึ่งตัว Emblem ก็ไม่สามารถสแกนได้ แต่ให้ใช้รูปแบบของดาบคาเอ็นเคนเรกกะกันไปแทน ในส่วนของ Wonder Ride Book ก็จะมีเสียงในการแปลงร่าง และเสียงในการใช้ท่าไม้ตาย ซึ่งในบล็อกของทางบันไดก็ยังได้ให้ข้อมูลกันอีกว่า การเล่นเสียงในการแปลงร่าง และการใช้ท่าไม้ตายก็จะมี 2 แบบ แบบแรกก็คือแบบปกติ และแบบที่ 2 ที่จะมีเสียงของตัวละครมาด้วย ถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็ให้นึกถึง DX เกนมุมุโซกาชันนะครับ ในส่วนของ Wonder Ride Book นอกจากเสียงพูดชื่อหนังสือกับเนื้อเรื่องแล้ว ก็ยังจะมีเสียงของเดซัสที่ไม่ได้มีแค่ใน Outsiders แต่ยังเอาจากภาคทีวีมาด้วย DX โครันคุเคนชิโคคุ Emblem and ไกโคสึนินจาเดน Wonder Ride Book จะมีราคาอยู่ที่ 5,500 เยน เริ่มจัดส่งสินค้าในเดือนตุลาคมนี้ และอีกชิ้นที่ก็เรียกว่ามีรายชื่อหลุดออกมาแบบงงๆก่อนหน้านี้กับ DX Tassel Dark Wonder Ride Book ไอเทมในการแปลงร่างของ Kamen Rider Tassel จากงาน Final Stage ซึ่งลูกเล่นแรกก็คือการแปลงร่าง ลูกเล่นที่ 2 การใช้ท่าไม้ตายที่มี 3 แบบ และลูกเล่นที่ 3 นอกจากการพูดชื่อหนังสือและเนื้อเรื่องแล้ว ก็ยังมีบทพูดของทัสเซลจากทั้งภาคทีวี แล้วก็งาน Final Stage อีกด้วย นอกจากนี้ทางบล็อกของบันไดก็ได้อัปเดตภาพหน้าอื่นๆ ของ Wonder Ride Book ให้เราได้ดูกัน DX Tassel Dark Wonder Ride Book ก็จะมีราคาอยู่ที่ 4,400 เยน และก็เริ่มจัดส่งสินค้าในเดือนตุลาคมนี้ และก็แน่นอนว่าสำหรับใครที่ยังไม่มีดาบ มุเมเคนเคียวมุ and ฮาเคนเบรไดรเวอร์ทางบันไดก็รีออกมาขายเช่นเดียวกัน แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง กับตัวละครใหม่จาก Kamen Rider Outsiders BRONZE DRIVE และการกลับมาของทาจิบาน่าซากุยะ คราวนี้เขาจะมาเอาแต่ดูกันหรือเปล่า และของเล่นที่ประกาศออกมา ก็เรียกว่าน่าจะถูกใจบ้านนักดาบกันทุกคนนะครับ เรื่องจบไปนานแล้ว แต่ก็ยังมีของออกมาขายกันได้เรื่อยๆ ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ